ต้นไม้ต้นนั้นคืองามแท้วะ คือระยิบระยับแท้วะ
เอาเตียงมาไว้ ดวงอาทิตย์ที่มาตกดินนี่ ว่าลองเตียงกูดิ โอ้ ไก่กดนั่งเนี่ย ตั้งนี่นะ เตียงอันนึงเนี่ยมันตั้งนี่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้เราจะมาเตรียมงานวันลอยกระทงเพื่อวันลอยกระทงนะครับ เตรียมงานเสร็จหากับข้าวตอนเย็น <laughs> ลงแล้ว ลงข่ายเตรียมหาปลาทำกับข้าวแล้ว
โอ้ย กะซั่นเอไฟผิดหม่องแล้วกะซั่น กินเหล้ากินเบียร์แม่นบ่ เอไฟอยู่เทิงว่าต้น อันนี้ยังย่างขึ้น
อ้าว อุตส่าห์ไปเอไฟจะก็บักว่า
เนี่ย มานั่งกินแลงนี่แหม
เดี๋ยวมาไป ไป
เอารถเตรียมตัวนึง
เตรียมไป
อีหลี
สองคนบ่ได้ถ่าบ่คิด
โอ้ย สามคนก็ได้ดอก
ใส่ให้น้ำ ใส่ไม่ดีเลย แกงไม่บาด
พอดีว่าไปเอาหนูนะ
โอ้ย เขาบ่จุ่ม มันบ่ลึกสิ
มีกระติกลอย เพิ่นมีขี่กระติกลอย
ไม่เชื่อ นั่นน่ะเด้อค่ะ
เพิ่นลอยกระติก
นี่บ่
เออ มัดเส้นซ้อน
น้ำสิบ่โดดขึ้นไปบ่
โตเอียงมาสิแม่ กูว่าเอียงมานี่
เอาเพิ่นคือบ่ไปเดินทางคุณ เพิ่นมาเดินทางนี่
<laughs> เพิ่นถามว่าคือว่าย่างไปลงพู้นย่างมาลอยมา <laughs> ตัวน้อย
ตัดไปซื้อบ้านผู้ใหญ่ปีก็ได้ เอาลักไปซักเอา
มื้อนี้พ่อใหญ่บ่เปิดร้านตัดผม
บ่ พอดีไปประชุมอยู่วัดก็เลยบ่ได้ไป มันเที่ยงแล้วก็เลยบ่ออกไป
มาซิดจังได๋ กูเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ มีอยู่มีดน่ะ เจ้ามาเอาไปซิด
คนหาย
โอ้ย แผนกเสบียงหากับข้าวครับ แผนกเสบียงหากับข้าว คนลงข่ายก็ลงข่าย คนต้มหอยก็ต้มหอย <laughs> เพิ่งติดไฟ เตรียมลอยกระทงครับ เตรียมงานวันลอยกระทง วันที่ 15 เป็นอ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านครับ
มื้ออื่นไปมาเป็นปุ๋ยเลยหอย
ได้ก่อน
มื้ออื่นจะเอามาไว้เป็นปุ๋ยเลย
อยู่ไสอยู่บ้าน
ไว้อยู่บ้านเฮานี่ละ
หลายบ่
พอได้กินอยู่
อ้าว มื้ออื่นมาหยังเนี่ย มื้ออื่นมาชุมนุมกันอีกติ
เอาซุ่มจนมื้อลอยพุ่นละเนาะ
ติ อ่างเก็บน้ำนี่ปลาก็หลายเด้อครับ สำหรับ เฮ็ดกระทงกันไปล่ะ <laughs> เฮ็ดงามๆ เด้อกระทงอะ <laughs> ถ่ายสาวๆ
ถ่ายปรับเงิน
สาวๆ มานั่งให้กำลังใจคนติดไฟครับ
นี่น่ะ ยา ใช่ผู้หญิง
แล้วสาวๆ อะ สองสาวนี่บ่
โอ้ย
อะไร
สองสาวนี่บ่
อะไร
บ่ได้เอาสปีดโบ๊ทมาเนาะ มาพายเรือตีน้ำเด้
ตกลงสิบ่เฮ็ดอันสะพานอีหลีบ่
บ่ บ่
ไม้บ่หลายนะ
ไม้บ่หลาย
แต่ว่ามาใกล้นี่ได้บ่นุ้ย สามสี่ห้าหกเจ็ดแผ่นเฮาใกล้ปิดปากกระทวนนี่ เนี่ย มื้ออื่นจั่งเอามาปิด
ปิดปากกระทวนลอยน้ำมันได้ติ
เพราะยี่น้อยข่อย
ปลาสูตรน้อย
คนเข้าบ่ ใส่หน่อยแท้ เครื่องรถหนึ่ง
เอาแก้เข้าไป
เออ ใส่เต็มๆ รถวะ
นายกออกไปเบิ่งอยู่เด้ รถเราแก้เกี่ยวอยู่เด้
อ๋อ รถนายก
พ่อใหญ่ใช้กุญแจ ผมจะไปปิดไฟไว้ก่อน
โอ้ ด่างที่สั่นแท้ ตัดไหมครับเนี่ย
บอกแล้วว่ามันสั่นนึงว่ะ
ตัดไม้มาให้แม่
อืม
ตัดไม้ให้มันติดแน่น่ะ
แผนกหาเสบียง
ทำไมมันเนี่ยทำไม
ฮะ
เดี๋ยวลำแย่ลำน้อย
ชื่อนรงค์พิมพ์สามพิมพ์สาม
องค์นั้นแท้
อยู่กับแกเหรอ
แต่เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะ
ไอ้พระที่ว่าเป็นภาษาจีนก็มาจากแกเหรอเขียนกันกับพี่
ถ้าว่าแปดต้องใจมุมนั่นวะ
ของแกแกชอบพระนะแต่ก่อนแกเดินกับพระนี่เป็น20 ปีนู่นน่ะแกบวช เอาบ่นี่
ผมเอาแล้วครับ
เอาแล้วบ่
พอก่อน
จะไปทำน้ำหมัก
ใส่เข้าไป 3 แก้วแล้ว
จะไปทำน้ำหมักไอ้รถยาง
ปวดโยขึ้นมาโยเด้อ
พูดถึงว่าชอบมัน
ของน้องมีอันนี้ไหมมี
ปวดโยขึ้นมาโยเด้อ
สังกระจายครับชูรีไหม ของพี่เอาให้เขาไปแล้วไม่ได้คืน
สังกระจายไม่มีเชลลีก็ไม่มี
ไม่มีว่ะ
ถ้าเดินทางกับ สังกระจายเนี่ยคือ ถ้าแบบโชคหมานโชคลาภ
ไม่มันเข้ากับชะตาของพี่
มีกินมีใช้ตลอด
ต้องชูรีกับไอ้สังกระจายแต่ก่อนมีสังกระจายแต่ก่อนมีวัดพระองค์ตื้อองค์ใหญ่นะองค์ตื้ออันของ เนี่ยพ่อพระไตรบอก
องค์ตื้อไอ ของอำเภอพลพิสัย มี เซียนมากไหนไม่รู้มาบ้านตาวีมาเอา พระให้ผมดู ว่าจะมาดูพระบ้านผมว่าก็พี่อย่าไปเลย บ้านผมไม่มีพระ
คือว่าขี้ตมหลายคือสิว่าดินแก่น
ไอ้บวีมันได้เนี่ยเพราะมันไปเก็บของห้าง พระเขาใส่ในนั่น เมื่อนั้นมันได้เงินเป็นหมื่น อยู่ในอันตู้ อยู่ในตู้ไอ้ ที่เขาเก็บไอ้ของห้างนะ มีพระมีนาฬิกามีอย่างมีฮอลเดย์แบน ของผู้เฒ่าผมบ่
บางครั้งอะ ถ้า ฟอร์มแบบฟอร์ม อยากไปชมที่บ้านไปไงผม
โอ้ <laughs> แม่นดอก
อีก
มันจะพอเห็นหมดละน้อยๆนึงแกนร้อนนะ
เทน้ำชิมเด้อ
มแกนร้อนจะพอดีเนี่ย
มัดไปด่างบ่
กลางๆสองอันก็พอแล้ว
ป่าเวลาป่าที่ มันจะปล่อยน้ำทิ้งออกไปก็ลอยได้แบบนี้
เจ้าป่าใหญ่เริ่มมีแล้ว
ป่าติดมันก็สิปั๊บปั๊บปั๊บ
พ่นฝั่งพุ่นแล้วป่าใหญ่มันเริ่มบุ่มบ่มแล้วเริ่มพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่เห็นบ่พุ่นพุ่นก็เริ่มน้ำมวดแล้ว แต่ว่าด่างมันต้อง10 เซนขึ้น
หมุนได้อยู่
บ่ได้อยู่ คือเก่าอยู่ ดีอยู่
เปิดได้
ระบบมันได้อยู่
เปิดเล่นนี่เองแล้ว